สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ FC ยัง FC ต่างแดนด้วยนะครับ นี่ครับ หญ้าหน้าแล้งก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่ไม่โตแล้วนะครับนี่ ถ้าไม่ถึงฤดูฝนนะครับ ก็จะตัดแล้วก็จะไม่เจริญเติบโตนะครับ เท่าที่ควร ก็รอกันต่อไปครับ รอฝน เดี๋ยวหน้าฝนเราก็จะใหญ่นะครับ เติบโตช้า บางทีก็โดนปลวกกินนะครับ นี่ก็จะพามาดูพ่อพลายโค้กของเราครับ ว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนี่ ยังอยู่เย็นเป็นสบาย อยู่สบายดีไหมครับนี่ โอ้ ยังกลมดิกเลยครับ มองดูยังตัวยังกลมนะครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะผอมเท่าไหร่นะครับนี่ ยังกินได้ หญ้าได้ปกติ ช่วงนี้อยู่ในโลกส่วนตัวนะครับ พลายโค้ก จำศีลอยู่ก่อนครับช่วงนี้ ไม่ชอบความวุ่นวายนะครับ ช้างตกมัน ตกมันแต่ละเชือกนี้ก็จะนิสัยไม่เหมือนกันนะครับ บางเชือกเข้าได้ บางเชือกก็เข้าไม่ได้นะครับ กับกิริยาแตกต่างกันไป อยู่ที่นิสัยใจคอเขา เราควาญแต่ละท่านก็ต้องเรียนรู้กันไปนะครับ ต้องเข้าอกเข้าใจเขา ครับ ลึงค์ยังใหญ่เลยครับ ลึงค์ นี่นะครับ ตรงลึงค์ตรงใกล้ๆ หางนะครับ ยังนูนออกมานะครับ ยังไม่ทีท่าว่าจะแฟบเลยครับ ตรงลึงค์เขาเรียกลึงค์นะครับ ยังใหญ่มากเลยครับนี่ น้ำมันก็ไหลจนว่าเหม็น เหม็นหนักมากแล้วนะครับ เหม็น อยู่ใต้ลม โค้กเอ้ย เดือนกว่าแล้วนะโค้ก ก็ยังดีนะครับ ที่เขาตกมันให้นะครับ ทั้งๆ ที่โยนยาซึมไปนะครับ ยังดีที่เขายังตกน้ำมันให้ แต่ปีนี้ถ้าจะเล่นโซ่นะครับ ปีนี้ ปีที่แล้วตกมัน ปีก่อนนู่นครับ ตกมันไม่เท่าไหร่ ไม่ค่อยเล่นโซ่ แต่ปีนี้เริ่มจะเปลี่ยนไปนะครับ ที่งามีรอยดึงโซ่เล่นนะครับ มีรอยเลยครับนั่น กระชากโซ่ น่าจะงัดโซ่นะครับ ก็ยังกินปกติ กินหญ้าปกติอยู่นะครับนี่ กินไป ไม่ต้องชำเลืองมองหรอก ใครไปทำอะไรหรอก ตามสบายเลยท่าน พ่อโค้ก พ่อรูปหล่อ ไอ้หนุ่มก้านยาว เอวลอย นี่ครับ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ไม่รู้จะฝนตกไปทางไหนนะครับ มืดครึ้ม ก็ขอให้ตกลงมาบ้างครับ หญ้าจะได้ชุ่มชื้นหน่อย มีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ รินๆ นิดๆ หน่อยๆ นะครับนี่ แต่ก็ยังไม่หนักครับ ขอให้ตกลงมาบ้าง เผื่อหญ้าจะได้สดชื่นขึ้นมาบ้างครับ มีชีวิตชีวานะครับ เหมือนกับคนเรานะครับ เคร่งทำงานกับการเคร่งเครียด ได้ผ่อนคลายก็รู้สึกสดชื่นขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็มาเสิร์ฟอาหารเช่นเคยเหมือนทุกวันนะครับ อาหารเต็มนะครับ ต่อไปเราก็จะไปลงอยู่วังทะลุนะครับ ไปเที่ยวน้ำมูล พาแม่ๆ FC ไปเที่ยวน้ำมูลน้ำชีนะครับนี่ ตรงปลายงานะครับ ปลายงาจะดำนะครับ เพราะเขาเล่นโซ่นะครับ เป็นรอยเริ่ม ปลายงานะครับ สังเกตปลายงา เป็นสีดำนะครับ ปีนี้เล่นโซ่หนักมากครับ ไปก่อนนะ พลายโค้กเอ้ย จำศีลต่อไปไอ้หนุ่ม ตามต่อที่วังทะลุเลยนะครับ ตามไปเลยครับ แม่ๆ FC ครับ มาถึงที่พรทิพย์อยู่นะครับนี่ บริเวณใกล้ๆ วังทะลุนะครับ ก็จะขนเสบียงขึ้นเรือก่อนนะครับนี่
สวัสดีครับ ทุกท่านครับ
เรียบร้อยแล้วครับแม่แม่ FC เตรียมตัวลงเรือกันครับ เตรียมตัวลงเรือส่งเสบียง นี่นะครับเสบียงของเราก็จะตุนไว้บริเวณนี้นะครับนี่ มีทั้งอ้อยมีทั้งสับปะรดมีทั้งหญ้านะครับ มีครบทุกอย่างแล้วก็พืชสมุน ตามธรรมชาตินะครับ พรทิพย์ได้ยินเสียงก็จะ ถ้าได้ยินเสียงเขาก็จะร้องเรียกหานะครับพรทิพย์ รอก่อนพรทิพย์เอ้ยกำลังเดินทาง พี่ใหญ่ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับพี่ใหญ่ ไปกันเลยครับพายเรือ ถึงฝั่งกันแล้วครับ FC ลงจากเรือได้นะครับนี่มาช่วยขนหญ้าให้พรทิพย์นะครับ พรทิพย์ลองเรียกหาตั้งนานแล้วพรทิพย์เอ้ยสวัสดีสวยนะเร็ว เสียงหวานๆด้วยจ้า จ้าสวยๆ หญ้านี่ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าหวานๆจาก แม่ FC สนับสนุน ให้เมื่อวานนะครับ30 มัดจากช่อง ซุ้มหลังคาเขียวนะครับนี่ ทำไมโทรศัพท์มันถึงเบลอๆเนาะบัดนี้เนาะ ภาพมันจะเบลอหรือเปล่าครับนี่ เป็นอะไรอีกโทรศัพท์นี่ นี่นะครับ ขอบคุณ FC นะครับทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้กับช่อง ของเราเรื่อยมาครับผู้อยู่เบื้องหลัง ที่คอยสนับสนุนให้มีกำลังใจในการ ทำงานนะครับ สนับสนุนช้างของเราเรื่อยมาครอบครัวช้างของเราเรื่อยมานะครับขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับนี่ อย่าเพิ่งเบื่อกับธรรมชาตินะครับนี่ FC ทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ